นักเรียนนะคะแล้วก็ผู้ที่สนใจกว่า หนึ่งพัน คนค่ะ เข้าร่วมกิจกรรม Open House นะคะ เป็นการเปิดสถาบันพระบรมราชชนกภาคเหนือนะคะ เป็นการแนะนำหลักสูตรใหม่ของสถาบันนี้ค่ะ โครงการ Open House เปิดสถาบันพระบรมราชชนกภาคเหนือ จัดขึ้นที่วิทยาลัยสาธารณสุขสิรินธรอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ โดยนายพัชรเศรษฐ์บุญสิริสาริสารองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนั้น ท่านได้ไปเป็นประธานในการเปิดโครงการนี้ ที่วิทยาลัยสาธารณสุขสิรินธรซึ่งก็เป็นในสังกัดของวิทยาลัยพยาบาลสังกัดสังกัดคณะพยาบาลนะคะ เป็นการนำเสนอหลักสูตรในระดับปวส ปริญญาตรีแล้วก็หลักสูตรต่างๆ ถือเป็นการเปิดโอกาสให้กับนักเรียน สามารถศึกษาต่อได้ในพื้นที่ใกล้บ้าน ลดค่าใช้จ่าย เนื่องจากว่าสถาบันเนี่ยมีบุคลากรที่เชี่ยวชาญทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ เพื่อที่จะผลิตบุคลากรด้านสุขภาพที่มีประสิทธิภาพ ตลอดจนเป็นการจัดการศึกษา โดยรับคนจากชุมชนนะคะ เพื่อที่จะคืนคนเหล่านี้เนี่ยสู่ชุมชนค่ะ
ใช่แล้วครับ วันนี้ก็มีน้องๆนะครับนักเรียนจากสถาบันการศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกว่า หนึ่งพัน คน ทั้งการออกบูธเปิดให้ชมห้องเรียนนะครับห้องปฏิบัติการเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจในการเลือกเข้าศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อไป ผู้ที่สนใจนะครับสามารถติดตามข่าวสารได้จากเว็บไซต์การรับสมัครของสถาบันพระบรมราชชนกได้นะครับ และก็วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดพิษณุโลกครับคุณผู้ชม